แต่ว่า สรุปออกมาแล้วทั้งหมดตอนนี้ แต่ของผมตอนนี้คือเป็นเรื่องของการศึกษาในชุมชน แต่เมื่อไหร่เราทราบ บ้านเขียนเสียง ก็เลยต้องมีการเราจะ ของกรมโยธาเราตัวเนี้ยผมมีอยู่เดี๋ยวเราให้ไปดู
ไม่ได้มีเลยครับ
ในด้านทำเลที่ตั้งและได้รับความสำคัญนะครับในการพัฒนาพื้นที่นะครับให้เป็นด่านการค้าชายแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศสหราชอาณาจักรสหภาพเมียนมานะครับ ซึ่งในอนาคตด่านชายแดนแห่งนี้จะมีบทบาทสำคัญนะครับในด้านการค้า
เนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าติดราชการมีการประชุม ที่ จังหวัดนะ ประชุมหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็กรมการจังหวัดท่านได้มอบหมายให้กับผม มาดำเนินการแทน ครับ จริงๆแล้วท่าน
เป็นภารกิจที่ พวกเราชาวจังหวัดกาญจนบุรี ทุกท่านนะครับที่จะต้องระดมความคิดว่าเราจะทำอะไรกับพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยเฉพาะส่วนหนึ่งของประเทศไทย
เป็นระเบียบและเป็นไปตามมาตรฐานของชุมชนเมืองชายแดน ด่านพุน้ำร้อนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดย จึงได้จัดให้มีการประชุมเพื่อประชาสัมพันธ์และรับฟังความคิดเห็น
ท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีต้องการของท้องถิ่นอย่าง
รวมทั้งถนนเชื่อมต่อระหว่างเมืองทวายและบ้านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรี ในขณะที่ประเทศไทยนะครับกำลังดำเนินการก่อสร้างเป็นถนนสายหลัก ที่สำหรับการรองรับการคมนาคมการค้าการขนส่งสินค้าวัตถุดิบและการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศและเป็นประตูการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านด้านตะวันตกของไทยที่สามารถเชื่อมโยง กัมพูชาและเวียดนามนะครับซึ่งเป็นการเชื่อมต่อจากเส้น จึงจำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมพื้นที่บริเวณชุมชนชายแดนและพื้นที่